บรรยากาศยามเช้าที่เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี ท้องฟ้า เมฆบนยอดเขา บรรยากาศดีจริงๆครับ แพ นี่เริ่มสายแล้วครับ แดดเริ่มออกนี่แพ ลากไป
แล้ว
แพ ลากกันเป็นแถวเลย
โหหลังขึ้นเขาต้องดีแหละ ไม่ชวนแกมาหรอกไม่ต้องห่วงฉันเอาฉันมากับที่ทำงานฉัน แล้วเธอว่า เขาเริ่มกลับแล้วเขาล่องกันไปแล้ว
แพ ร่องออกครับ เต็ม
เค้ก
นั่นก็แพเป็นสายเลยครับ
เพราะว่าฉันคุยกับพี่จาแล้ว
แสงแดดเริ่มมา
คุยกับพี่อ้อแล้วต้นเดือนธันวาให้อ้นดูด้วยแล้วกัน
วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศตอนเช้าที่ เขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีครับ บรรยากาศดีครับวันนี้อากาศเย็นหนาว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ